เธอรู้ไหม หลายคนวิ่งหาความสุขเหมือนมันหลบอยู่หลังเขาแต่บางทีมันแค่นั่งอยู่ข้างเรา รอให้เราหยุดวิ่งแล้วมองให้เห็น ความสุขจริงๆอยู่ตรงใจ ไม่ต้องไล่ไม่ต้องไป แค่ยิ้มกับสิ่งที่มีในมือ ก็ไม่ต้องรอวันใดมันมาถึงความสุขจริงๆอยู่ตรงนี้ ไม่ได้อยู่ที่ใครตรงนั้น หายใจช้าๆแล้วฟังหัวใจ บางทีมันร้องบอกเราอยู่ทุกวัน เดินผ่านผู้คนมากมายแต่ใจยังว่าง มีของเต็มมือแต่ในอกมันยังร้างเหมือนชีวิตกำลังวิ่งแข่งกับใครสักคนแต่ไม่รู้เลยว่าเส้นชัยมันอยู่ตรงไหนเห็นเขายิ้มกันในจอแต่ใจเขาอาจร้องไห้เราก็เหมือนกันและแค่ซ่อนมันไว้ไล่ตามความฝันจนลืมพักสุดท้ายรู้ว่าพักก็เป็นส่วนหนึ่งของทาง ทุกครั้งที่เหนื่อยลองเงียบดูสักนิด ฟังเสียงลมหายใจของตัวเอง อาจเจอคำตอบที่หามาทั้งชีวิตความสุขจริงๆอยู่ตรงใจ ไม่ต้องไล่ไม่ต้องไป แค่ยิ้มกับสิ่งที่มีในมือ ก็ไม่ต้องรอวันใดมันมาถึงความสุขจริงๆอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ไม่ได้อยู่ที่ใครตรงนั้น หายใจช้าๆแล้วฟังหัวใจ บางทีมันร้องบอกเราอยู่ทุกวัน เดินโตมาคำว่าต้องได้มากกว่านี้ จนลืมทำใจว่าพอแค่นี้ดีไหม เห็นเขามีเราอยากมีบ้างแต่ความสุขไม่เคยขายอยู่ในตลาดออนไลน์บางคนมีทุกอย่างแต่ไม่เคยยิ้ม บางคนไม่มีอะไรแต่หัวเราทุกวันสุดท้ายมันไม่ได้อยู่ที่สิ่งของแต่มันอยู่ตรงมุมมองที่เรามองมัน อย่าให้โลกหลอกว่าเราต้องยิ่งใหญ่ถึงสุขอย่าให้คำเปรียบเทียบมาทำลายค่าชีวิตเพราะคนที่ยิ้มได้แม้ไม่มีอะไรคือคนที่เข้าใจคำว่าพอมากที่สุดความสุขจริงๆอยู่ตรงใจตรงใจแค่เธอเปิดตาในวันที่ใจไม่ไหว มันไม่หายไปไหนเลยนะ แค่เราเลิกนี้มันเท่านั้นเองความสุขจริงๆอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ไม่ได้ต้องหนีพ้นใคร ถ้าเธอหยุดมองอดีตไว้เบื้องหลังจะเห็นว่าปัจจุบันมันสวยก็ได้ได้ ความสุขมันไม่ใช่ปลายทางของการเดินทางแต่มันคือทุกอย่างก้าวที่เรากำลังเดินตราบใดที่ยังมีลมหายใจเราก็ยังมีสิทธิ์ที่จะสุขได้ทุกวัน